งานศึกอัศวินดำมหากุศล ณ สวนอาหารคุณสาหร่าย อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดงาน ศึกอัศวินดำมหากุศล ณ เวทีมวยชั่วคราว สวนอาหารคุณสาหร่าย อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยนายอัมพันธ์มากอำไพ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายลิขิตศรีชาติรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายกิติศักดิ์พรหมรัตน์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตอำเภอเมือง นายประเวศคำผง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตอำเภอท่าแซะ และพันตำรวจเอกวิมลพิทักษ์บูรพา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร ศึกอัศวินดำสัญจรครั้งนี้นำโดยพลตำรวจตรีเสวกปิ่นสินชัย และนายเพิ่มศักดิ์คงชูชัย เจ้าของสถานที่จัดศึกอัศวินดำมหากุศล และถ่ายทอดสดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีช่อง เก้า มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เพราะจังหวัดชุมพรเป็นประตูภาคใต้ มีศักยภาพหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว พืชเศรษฐกิจ เช่นกาแฟ มะพร้าว และยางพารา และเพื่ออนุรักษ์ศิลปะกีฬามวยไทย ให้คงอยู่เป็นที่นิยมสืบไป โดยรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนชุมพรปัญญานุกูล และชมรมมวยอาชีพจังหวัดชุมพร